รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว ถือว่าเป็นสถาบันที่ยกระดับคุณภาพผู้เรียนเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ประเทศที่พัฒนาแล้วในโลกต่างให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษา เพื่อมุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ให้เรียนรู้แบบสร้างองค์ความรู้ใหม่ทุกด้าน ให้มีคุณภาพสูงขึ้น สามารถใช้ความรู้ ปัญญาประดิษฐ์ ผลิตผลงานสร้างนวัตกรรม และเรียนรู้ได้เองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต พลเมืองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความสุข มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประเทศเหล่านี้จึงเป็นประเทศมหาอำนาจในทุกด้าน และจากการเปลี่ยนแปลงการจัดการศึกษาในประเทศที่พัฒนาแล้วดังกล่าวข้างต้น มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรโลก และสิ่งแวดล้อมอย่างมากมาย ประเทศต่างๆจึงต้องหันมาปฏิรูปการศึกษาให้ทันกับโลกยุคใหม่อย่างจริงจัง สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว เป็นสถาบันที่มุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนรู้ และร่วมผลักดันเรื่องการปฏิรูปการศึกษา ปฏิรูปการเรียนรู้ ยกระดับห้องเรียนให้มีคุณภาพ เพื่อให้เกิดการศึกษาที่ดี โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้หรือ Active Learning มากกว่าการท่องจำ ด้วยความเชื่อว่ากระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning สอดคล้องกับการทำงานของสมองที่เกี่ยวข้องกับความจำ โดยเด็กจะสามารถเก็บและจำสิ่งที่เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติในระบบความจำระยะยาวได้ดีกว่า และที่สำคัญการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้เด็กมีความสุขในการเรียนรู้อย่างแน่นอน
การศึกษาในยุคปัจจุบันเนี่ยหรือในยุคที่เรียกว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากนี้ต่อไปและไปสู่อนาคตเนี่ยนะครับ การศึกษาเนี่ยจะมีเป้าหมายในการเรียนรู้เนี่ยที่สำคัญมาก คุณภาพเป้าหมายเนี่ยก็คือคุณภาพของผู้เรียนหมายถึงความสามารถในการคิดเชิงตรรกะ ความสามารถในการคิดเชิงคุณธรรม ความสามารถในการคิดเชิงจริยธรรม การคิดเชิงค่านิยม และความสามารถในการทำงานจนเกิดทักษะที่นำไปสู่แบบแผนที่มีคุณภาพ จนนำไปสู่การสร้างหลักการด้วยตนเอง นี่คือการศึกษาในยุคปัจจุบันและสู่อนาคต คุณภาพในการศึกษาเนี่ยเราจึงเห็นว่ามันมีส่วนสำคัญมาก ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ คุณภาพเป้าหมายจากนี้ต่อไปการศึกษาต้องเป็นสิ่งที่จับต้องได้ ต้องเป็นรูปธรรมสัมผัสได้ มีร่องรอยหลักฐานที่แสดงให้เห็นได้ว่าเด็กทุกคนมีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเราจะรู้ว่าเด็กได้คะแนนเท่าไหร่ ก็ต้องดูจากคุณภาพดูจากความรู้แท้ ลักษณะความแตกต่างหรือระดับคุณภาพที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ เราจึงแปลงออกมาเป็นคะแนน แต่มันกลับกันสำหรับประเทศไทย เด็กมีคะแนนแต่ไม่มีความรู้ครับ ไม่มีร่องรอยไม่มีหลักฐานซึ่งเราอธิบายให้กับสังคมไม่ได้ นี่แหละครับ ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องสามารถเรียนรู้และสร้างความเข้าใจในมิติของความรู้ด้านต่างๆ ถ้าเราขืนปล่อยอย่างนี้ต่อไปต่อไปเนี่ย เรายังเรียนรู้แบบให้นักเรียนเนี่ยท่องจำเนื้อหาเนี่ย ซึ่งมันล้าหลังเกินไปสำหรับโลกในปัจจุบัน
สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการมีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานแก่คณะครูและนักเรียนที่ได้รับพระราชทานรางวัล ณ ศาลาดุสิตาลัย เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ว่าการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลสังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะสมกันทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ และสามารถทำรงรักษาความเจริญมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด ค่ะ และนี่ก็คือสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ สถาบันที่ยกระดับคุณภาพผู้เรียน เปลี่ยนวิธีการเรียนรู้แบบ Active Learning